สวัสดีเพื่อนคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆนะฮะ ช่อง MR. Kai ผมด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง MR. Kai นะฮะก็ จะพูดเรื่องอะไรดี แต่จะพูดว่าตอนนี้ตั้งแต่แบบต้นปีมานะตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาเนี่ยก็คือวันที่1มกราคมเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่29มกราคมเนี่ย ตอนนี้นะฮะก็ วงการโทคุของเราเนี่ยหรือว่าวงการ การ์ตูนแปลงร่างของเราเนี่ยก็ยังแบบเงียบๆอยู่นะ ผมว่ายังเงียบๆอยู่นะนะ แบบว่า ไม่มีอะไรมาอัปเดตเลยอ่ะผมก็พยายามที่จะแบบหา เรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้แบบเพื่อนๆได้ดูนะฮะใน channel MR.Kai นะผมแต่ก็แบบยังไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะคือวันนี้ที่ผม ทำคลิปมาเนี่ยก็แบบไม่อยากให้ช่องเนี่ยมัน dead air ไปนานครับผมเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้คือแบบ9วัน10วันแล้วก็ยังไม่ลงสักทีนะ ก็เลย หาอะไรทำแบบ real ๆเลยเพื่อนๆหาดูแบบ ตามเว็บไซต์ใน Google ได้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ยมีอะไรมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการโทคุหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ก็ หาแล้วหาอีกนะก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังนะครับผม ปกติเนี่ยมันก็จะมีแบบภาพยนตร์นู่นนี่นั่นนะที่แบบเอ้ยอาจจะเป็นอนิเมะบ้างนะที่แบบเอ้ยจะเข้าฉายในญี่ปุ่นบ้างนะหรือว่าอาจจะเป็นเข้าฉายในไทยนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังแบบเงียบๆกันอยู่นะในความคิดเห็นของผมนะ ใน Twitter เองเนี่ยทาง Official ของ Twitter เนี่ยทางแบบซุปเปอร์เซนไตเองหรือทางอุลตร้าแมนเองหรือทางแบบว่ามาสค์ไรเดอร์เองก็ยังเงียบๆอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ ทางอุลตร้าแมนทริกเกอร์เนี่ยเพื่อนๆก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทางประเทศไทยเนี่ย ก็คือถ้าฉายทางทีวีเนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะเป็นตอนจบใช่ไหมแต่ว่าถ้าทางใน Official ของ Deck Club เนี่ยก็ถึงตอนที่ 20 นะฮะผมก็แบบ จริงๆอยากจะรีวิว อุลตร้าแมนทริกเกอร์มากนะเพราะว่าเป็น เรื่องที่แบบเอ้ยน่าดูมากๆพูดเลยว่าแบบเอ้ยก็ทำสนุกมากๆนะ แล้วก็ผมเนี่ยเคยเอาแบบคลิปบางช่วงบางตอนเนี่ยของทางอุลตร้าแมนทริกเกอร์เนี่ยก็คือเอามาลงในเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างนะทุกคนเพราะว่า เขาทำแบบ CG ทำเอฟเฟกต์ได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมลองเลื่อนดูนะฉากเนี่ยนี่ เนี่ยผมโคตรชอบฉากนี้เลยอ่ะ เขาทำดีมากจริงๆอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เนี่ยฉากเนี้ย เห็นปะ ถ้าแบบอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะในเพจ Channel คนรักการ์ตูนแปลงร่างนะเพื่อนฉากนี้แม่งโคตรสวยโคตรเท่ เหมือนเป็นการพัฒนา CG ของวงการโทคุไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ เห็นปะ ฉากเนี้ย สวยมากเลยอะแต่ฉากเนี้ยมันคือผมลงไปประมาณ ตั้งแต่15 มกราคมแล้วฮะก็แบบครึ่งเดือนแล้วนะครับผม สวยมากสวยมาก น่าดูมากนะ อุลตร้าแมนทริกเกอร์เป็นเรื่องที่แบบน่าติดตามนะ ก็ขอบคุณนะที่แบบว่าเอ้ย ทางผู้สร้างเนี่ย สร้างออกมาได้ค่อนข้างดีนะก็คือ แล้วก็ผมเคยถามแบบลูกเพจนะว่าเฮ้ย มันจะมีบ้างไหมวะที่อุลตร้าแมนทริกเกอร์เนี่ยหรืออุลตร้าแมนเรื่องอื่นๆเนี่ย คือเขาจะกลับมาทำเป็น50ตอนแบบเต็มเลยแบบ ฉายไปเลย1 ปีนะฮะ หลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์หลายอย่างนะว่าเฮ้ย ต้นทุนมันสูง แล้วเนี่ยสมมุติว่าแล้วก็ ค่าใช้จ่ายแพงใช่ไหมอาจจะต้องพวก drop พวก CG ลงอะไรประมาณนี้นะฮะก็แบบ มันก็น่าเสียดายนะเพราะว่าอุลตร้าแมนเนี่ยเขาทำ มันค่อนข้างดีนะครับผมเนาะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะฮะที่แบบอัปเดตกันนะฮะก็คือ ข่าวของ การมาของพากย์ไทยขบวนการที่ครบรอบไม่ใช่ครบรอบดิการมาพากย์ไทยนะฮะของขบวนการคิราเมเจอร์นะฮะที่ลือมาเนี่ยตั้งแต่แบบปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะว่าพากย์ไทยคิราเมเจอร์เนี่ยยังไงมาแน่ๆนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะ แล้วก็มีลูกเพจอะ ทักกันมาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่ ยังไงมาแน่กุมภาพันธ์เนี่ยมาแน่ๆนะฮะก็ไงก็ต้องรอติดตามกันนะฮะว่าเฮ้ย มันจะมาแน่หรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าเนี่ย ตามเนี่ยผมอ่านตามที่แบบว่าลูกเพจผมเนี่ยทักมาเลยนะนี่เลยนะเนี่ยอ่านตามเลยนะเขาบอกว่าเนี่ย ขั้นตอนเลยนะไทม์ไลน์ teaser เนี่ยมาแน่ๆนะฮะวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์นะฮะ2นะประกาศลิขสิทธิ์ก็คือวันที่5ที่6เช่นเดียวกันนะฮะกุมภาพันธ์นะฮะอันนี้คือพากย์ไทยของคิราเมเจอร์นะอัน3เนี่ยคือวันฉายเนี่ยคือออกอากาศตอนที่0เนี่ยก็คือวันที่22 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอังคารนะฮะและเสาร์อาทิตย์ในเว็บไซต์การ์ตูนคลับ .tv นะฮะ แล้วก็ช่อง 9 เนี่ยจะมา เหมือนว่าเขาบอกว่า เขาจะเอาคิราเมเจอร์พากย์ไทยเนี่ยลงช่อง 9 นะฮะก็คือก่อนวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube การ์ตูนคลับ Channel เนี่ยคือวันที่ 12 มีนาคมนะฮะแล้วก็ AIS Play 2 ID นะฮะคือพร้อมกันเลยคือวันที่ 12 มีนาคมนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันนะว่า ขบวนการคิราเมเจอร์พากย์ไทยเนี่ยก็คือ จะมาตามที่แบบว่าเป็นแฟนคนรักการ์ตูนเนี่ยที่เอามาให้ผมเนี่ย เผยแพร่เนี่ยว่าเฮ้ยมันจะตรงกับทางการ์ตูนคลับเนี่ยเอามาไหมหรือว่ามันเป็นแค่ข่าวลือเฉยๆการ์ตูนคลับเนี่ย อาจจะยังไม่ซื้อลิขสิทธิ์มาเลยก็ได้นะเอาจริงๆนะ เพราะแบบเงียบมากนะ แต่ก็มีลือก็ลือหนาหูมากว่าไงก็มาแน่ๆนะฮะแต่ยังไงก็ต้องรอดูการ์ตูนคลับเนี่ยออกมาแบบว่าแถลงข่าวออก teaser มานะว่าเฮ้ยมาแน่ไหม คิราเมเจอร์มาแน่ไหม แต่ก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเฮ้ย เอาจริงๆบ้าคิราเมเจอร์ มันไม่สนุกเลยเว้ย <laughs> มันไม่สนุกเลยจริงๆพูดตรงๆเลยแม่งในเรื่องแบบ ป่วยมากอะแต่แฟนๆก็อยากดูคิราเมเจอร์แต่ทั้งที่มันเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะเอาตรงๆก็คือ จริงๆตั้งแต่ทำคลิป ไปฟังคลิปก่อนนะที่ผมรีวิวคิราเมเจอร์แต่ต้นจนจบก็คือแบบตั้งแต่ปีที่แล้วแหละก็พูดเลยว่า แม่งเนื้อเรื่องไม่โคตรห่วยอะเนื้อเรื่องห่วยจริงๆมีบางตอนแบบขายของได้แบบทั้งตอนก็มีนะแบบขายแบบขายเลยอะหรือขายอะไรของมึงอะ มึงแคร์คนดูหน่อยก็ได้นะไม่ใช่แบบแต่แคร์แบบแคร์แต่ขายของเล่นนะก็รู้แหละว่า ขบวนการเซนไตอ่ะเพื่อนๆมันเป็นขบวนมันเป็นแบบ เด็ก4 ขวบ 5 ขวบดูนะแต่ว่าคนรุ่นผมอ่ะก็รู้อยู่ไงแต่มันจะทำให้ปัญญาอ่อนแบบขนาดนั้นเลยแบบผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันทำดีๆหน่อยก็ได้นะคือคิราเมเจอร์มันสนุกจริงๆคือช่วงแบบ ท้ายๆต่อแล้วอ่ะ พอท้ายๆต่อมามันก็แบบแนว dark ไปเลยแบบ นึกแบบจะฆ่าใครก็ฆ่านึกจะฆ่าพวกโจโดนหน้าก็ฆ่านึกจะฆ่า ลูกน้องก็ฆ่าแบบพลิกมันพลิกไปพลิกมา แต่ก็ มันสนุกช่วงท้ายๆมันมา dark ช่วงท้ายนะฮะแต่ช่วงแบบ แรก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 ๆจนกลางเรื่องจนเกือบท้ายเรื่องเนี่ยมันแบบมันเหนื่อยไปหน่อยมันแบบมันไม่สนุกอ่ะ ดูไปก็แบบเมื่อไหร่จบวะจบสักทีกูอยากดูขบวนการใหม่แล้วขบวนการใหม่ก็เป็นขบวนการที่แบบ ครบรอบ15 ปีเนาะแบบตอนแรกก็ดราม่าตอนแรกก็ดราม่าเหมือนกันนะว่าเฮ้ย ทำไมตัวละครหลักที่เป็นหัวหน้าเนี่ยทำไมเป็นสีดำทำไมเป็นสีขาววะ เฮ้ยทำไมมันไม่ใช่สีแดงใช่ไหมปกติขบวนการเซนไตเนี่ยตั้งแต่แบบเรื่องแรกมาจนถึงเรื่องคิราเมเจอร์เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือทางผู้สร้างเนี่ยก็มาแบบว่า เหมือนมาลบคำนะบอกว่าเฮ้ยที่จริงอ่ะมันก็มีตัวสีขาวนะที่เป็นหัวหน้าก็คือซารุฮิเมะที่เป็นนินจาไว้นะฮะจากขบวนการคาคุเรนเจอร์นะฮะก็สีขาวก็เป็นตัวหัวหน้าได้เช่นกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าคนแบบพูดถึงกันเยอะมากๆนะฮะก็คือว่าหุ่นยนต์คิไคนอนนะฮะที่เป็นอีก4ตัวหลังนะที่เป็นมาจินบลูนะฮะ ใครอะที่เป็นตัวสีแดงกับตัวสีเหลืองอะ เนี่ยก็คือเป็นหุ่นยนต์นะแล้วก็มีทูไคเซอร์นะฮะที่เป็นมนุษย์นะฮะแปลงร่างท่านเองนะฮะก็คือตัวหลักก็มี4 5 6 ตัวเนี่ยนะครับผม แต่เนื้อเรื่องก็สนุกนะคิราเมเจอร์ก็แบบไม่ใช่คิราเมเจอร์ เซนไคเจอร์เนี่ยก็สามารถลดความตั๋วหมาดได้เพราะว่าเขาสร้างเนื้อเรื่องมาค่อนข้างสนุกนะฮะแล้วก็แบบตัวละครเขาเล่นใหญ่ดีเล่นใหญ่นะ เล่นใหญ่ดีนั่นเองครับผม ส่วน มาไรเดอร์รีไวท์ก็สนุก โอเคสนุกสามารถแบบดูได้เรื่อยๆนะแต่ผมอะทั้งเซนไคเจอร์เนี่ยทั้งมาไรเดอร์รีไวท์เนี่ยคือยังต้องไล่ดูอยู่นะยังไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยในเรื่องตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าผมก็ หาเวลาดูไม่ได้ไงแล้วผมอะเป็นคนที่แบบขี้เกียจดู ขี้เกียจอ่านซับไทยที่จริงอะอยากดูแบบพากย์ไทยเลยดีกว่านะฮะเพราะว่า อ่านไป ถ้าให้ฟังแบบ ฟังพากย์ไทยกับอ่านซับไทยอะผมเลือกพากย์ไทยดีกว่าเพราะขี้เกียจอ่านนะครับผม ก็ต้องแบบค่อยๆมาไล่ดูกันนะ ก็อย่างเงี้ยก็พูดตรงๆว่าไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีอะไรจะพูดอะเพราะมันไม่มีอะไรที่มันอัปเดตแบบจริงๆจังๆเลยอะ เดี๋ยวดู ดอนบราเธอร์ดิฮะว่ามีอะไรมาอัปเดตหรือเปล่านะฮะก็เมื่อวานนี้ดอนบราเธอร์เนี่ยนะฮะก็ มีภาพหลุดมาภาพหนึ่งนะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะ ในทางแฟนเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมนะผมก็แบบเอาภาพเนี่ย จาก Twitter เนี่ยนะฮะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับผม นะภาพนี้ผมกำลังเปิดให้ดู เข้ามาถูกใจกันเยอะนะครับผมแล้วก็เข้ามา subscribe นะฮะช่อง MR. Kai Channel ของผมได้นะครับก็แบบพยายามจะหาอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับการ์ตูนแปลงร่างนะฮะอย่างที่แบบเพื่อนๆชอบติดตามอยู่นะฮะหรือว่าการ์ตูนอนิเมะต่างๆนะฮะที่แบบเอ้ยผมสนใจหรือว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยอยากให้ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับผมนี่ภาพนี้ ก็ดอนบราเธอร์ในอีก อุ้ย ดอนบราเธอร์เนี่ยอีกประมาณเดือนกว่าๆนะก็จะได้ดูกันแล้วนะเพื่อนนี่ครับผมนี่เห็นป่ะ นี่นะครับผมก็เป็นภาพนะฮะเป็นภาพที่แบบว่า ดอนโมโมทาโร่เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะฮะแล้วก็มีทีมงานนะ มีทีมงานกำลังแบบว่าเซตฉากคุยรายละเอียดอยู่นะเพื่อนๆ ก็รอนิดนึงนะฮะก็ ว่าเซนไคเจอร์แหวกแนวแล้วนะพอมาเรื่อง ดอนบราเธอร์เนี่ยแปลกแนวอีกนะฮะมีตัวไก่ฟ้าที่เป็นสีชมพูนะฮะที่สูงแบบถึง2เมตรเลยแล้วก็มีหมาดำนะที่สูงแค่เมตรเดียวนะฮะแล้วก็ มีคนแสดงในแค่2คนนะก็คือดอนโมทาโร่กับตัวสีเหลืองนะแล้วก็น่าจะเป็นตัวลิงนะที่เป็นตัวสีน้ำเงินนะฮะที่เป็นตัวคนนะแต่ไอตัวลิงตัวสีน้ำเงินเนี่ยคือยังไม่แน่ใจเลยว่า มันจะเป็นคนหรือเปล่านะ แต่ผมกลัวใจแบบ กลัวใจคนสร้างมากเลยกลัวแบบ กลัวผู้สร้างกลัวคนทำ CG มันทำแบบ CG มาป่วยๆเพราะว่า ส่วนมาก เซนไตกับมาไรเดอร์เนี่ยจะทำแบบ CG แนวนี้มันจะป่วยๆหน่อยอะเลยก็แบบ เราลุ้นอยู่ว่าเขาจะทำมาเหมือนจริงไหมนะฮะผมก็ต้องรอดูนะแบบ น่าจะต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะได้ดูแล้วนะฮะแต่ว่าในลือเนี่ยบอกว่าคิราเมเจอร์เนี่ยพากย์ไทยเนี่ยมาประเทศไทยก่อนแล้วถึงจะมีดอนบราเธอร์ในฉากที่ญี่ปุ่นนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ต้องถ้าเป็นตามที่ลือเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเขาจะเอามาฉายช่อง 9 หรือช่อง 7 CHD นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมเปิดเข้าไปอ่านดอนบราเธอร์เนี่ยก็ ในเว็บไซต์ Google ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมาอัปเดตเลยนะฮะไม่มีเลยไม่มีมาอัปเดตเลยนะครับผม ก็อย่างที่พูดฮะ ค่อนข้างเงียบการ์ตูนค่อนข้างเงียบมากนะเพื่อนๆคิดว่ามันเงียบไหมผมว่าเงียบมากนะเงียบเงียบ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขี้เกียจหาแบบข้อมูลด้วยนะเพราะถ้าไม่มีข่าวสารอัปเดตอะไรเนี่ยก็แบบ ไม่รู้จะ ทำอะไรอ่ะ แต่ก็ไม่อยากให้ช่องแบบหายไปนานไงฮะเลยแบบทำคลิปดีกว่านะครับผมถ้าเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างได้นะครับผมจริงผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ เพื่อนๆดูขบวนการโกบัตเตอร์ไปถึงกี่ตอนแล้วเนี่ยทาง YouTube ของทาง การ์ตูนคลับ Channel เนี่ยถึงตอนที่จะ20แล้วมั้งฮะ ก็ประมาณนี้นะเพราะไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วอะ <laughs> มันหมดแล้ว สำหรับผมมันหมดแล้วมันไม่มีข่าวสารอะไรมาให้เราแบบอัปเดตได้เลยว่าเฮ้ยรถมาเธอร์มีข้อมูลอะไรมาใหม่มาใหม่บ้าง มีอะไรไม่มีอะไรมาอัปเดตอ่ะก็ประมาณนี้แหละมาฮะวันนี้นะครับผม อันนี้ผมกำลังคิดชื่อช่วงอยู่ว่าช่วงเนี้ยผมจะคิดชื่อช่วงว่าอะไรดี เพราะว่าแบบทำมาแบบเลียวจริงๆเลียวมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบจะหาข้อมูลอะไรมาแบบให้ทุกคนแบบได้ฟังกันนะ เป็นช่วงแบบว่าข่าวสารวงการโทคุรายการให้เพื่อนๆนะก็แบบ นะข่าวสารวงการโทคุ EP 1นะ ตอนนี้เรามี2ช่วงเรามี2รายการและรายการสาระน่ารู้การ์ตูนแปลงร่างนะฮะแล้วก็รายการ ข่าวสารโทคุนะฮะ ข่าวสารวงการโทคุ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe นะฮะกดติดตามชมกิจการผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ